สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ
รถเก๋งมือสอง Toyota Corolla Altis นะคะ มาด้วยราคาเงินสดค่ะ หกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถเก๋งมือสองปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยค่ะ แม็กหล่อๆครบชุดเลยนะคะทุกท่าน สีสันมีริ้วรอยบ้าง มีตำหนิกันบ้างนะคะ ส่วนด้านหลังมีล้ออะไหล่ให้ค่ะ ยังครบคันเลยนะคะ รถสภาพพร้อมใช้พร้อมขับค่ะ รถบ้านๆไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถสวยสไตล์เดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนักค่ะทุกท่าน เครื่องพันหกนะคะ เกียร์ออโต้ ภายในตัดกับลายไม้นะคะ มาพร้อมเบาะหนังค่ะ ดูแลรักษาความสะอาดง่าย ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ แข็งแกร่งทนทานใช้งานกันได้สบายค่ะ ในราคาเพียง หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจ Toyota Altis คันนี้นะคะ ท่านสามารถนัดดูรถได้ที่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันโดยตรงได้เลยนะคะ โทรนัดล่วงหน้าและไปดูตัวรถด้วยตนเองค่ะ จะได้ทดลองขับ ตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ